ศักดิ์พัฒนานะคะวันนี้ ขนขุนพลมารวบรวมกันไว้ในงานโชว์ก็จบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับงานสักมินิโชว์นะคะก็ต่อไปนะคะไปเจอกันเลยนะคะที่ศูนย์เชียงรายนะคะไปแอวเหนือกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตโซนภาคเหนือที่สนใจก็สามารถเข้าไปชมนะคะได้ที่ศูนย์สักอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะงานก็จะมีในวันอาทิตย์นี้เอ๊ะไม่แน่ใจว่าวันอาทิตย์หรือวันเสาร์นะคะเดี๋ยวยังไงก็ถ้าใครสนใจนะคะสามารถโทรเข้าไปติดต่อสอบถามกันก่อนได้นะคะก็ อันนี้นะคะเป็นหนุ่ม เค เอ็ม หกเจ็ด สวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้า จะชอบแบบเล็กชอบแบบใหญ่นะคะก็พร้อมที่จะตอบโจทย์ให้นะคะอันนี้ก็จะเป็น เค เอ็ม หกเจ็ด บาซิ่งนะคะ มีทุกรุ่นทุกแบบนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรถเกี่ยวข้าว ค่ายศักดิ์พัฒนานะคะ เอส เอส สองร้อยของเราก็มีนะคะ เค เอ็ม ดี เราก็หล่อ เอส ร้อย เราก็ลุยนะคะ ชอบรุ่นไหนทักหากันได้เลยนะคะมีทุกรุ่นนะคะ เค เอ็ม เค เอ็ม ดี เอส ร้อย เอส สองร้อย เอส สามร้อย นะคะ ซื้อรถของเรานะคะไม่ต้องกลัวนะคะมีอะไรทั่ว ทุกศูนย์นะคะทั่วทุกภาคนะคะ เหนือกลางอีสานใต้นะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะ จำๆแบบนี้นะคะสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามมีบริการรับจองออนไลน์รับจองถึงบ้านนะคะสนใจทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สองนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ